เริ่ม
สวัสดีค่ะ เพื่อนๆสมาชิกของ โฮมช็อกโกแลต ทุกท่าน วันนี้ทางร้านขอนำเสนอแพ็กเกจใหม่ เป็นแพ็กเกจกล่องของขวัญ ที่ทางร้านทำเพิ่มขึ้น จากแต่เดิมเนี่ยทางร้านมีกล่องเป็นแพ็กเกจสำหรับใส่ช็อกโกแลต และครั้งนี้ก็เป็นกล่องแพ็กเกจสำหรับใส่ของขวัญด้วย สีเดิมเนี่ยจะมีคือสีทอง ตัวนี้คือสีเก่า แล้วก็สีมอคค่า แล้วก็เราได้เพิ่มสีสันขึ้นมา 5 ตัว ก็มีสีแดงสด ตัวนี้สวย ก็มีสีทองแดง สีขาว ตัวนี้สีออกประกายมุก ออกม่วงนะคะ แล้วก็สีทองอ่อน มันจะสว่างกว่าตัวเดิม ก็กล่องช็อกโกแลตเนี่ยมีไซส์ขนาด 8.5 เซนนะคะ ความยาว ความกว้างของกล่อง แล้วก็ความยาวเนี่ย 16.5 ความสูง 2.5 เซนติเมตรนะคะ นี่สำหรับกล่องใส่ช็อกโกแลตจะมีถาดหลุมสำหรับใส่ช็อกโกแลตเป็นชิ้นๆ ส่วนแพ็กเกจตัวนี้ก็คือเพิ่มความสูงขึ้นมาจาก 2.5 เป็น 5 เซน สูงขึ้น อันนี้ไว้ใส่กล่องเป็นกล่องของขวัญไว้ใส่ของต่างๆที่จะทำเป็นของขวัญนะคะ เรามาดูเรื่องของกล่องของขวัญก่อน กล่องของขวัญทางร้านนำเสนอก็คือเป็นกล่องของขวัญใส่ของขวัญข้างในจะมีใยกระดาษกันกระแทกเอาไว้กันกระแทกในกรณีที่ลูกค้าใส่เป็นพวกแก้วพวกอะไรอย่างนี้ นี่ตัวอย่างกล่องที่ทำไว้แล้ว อย่างเช่นใส่เป็นกล่องน้ำหอมนะคะ ก็สามารถแยกใยกระดาษออกมาใส่ก็มันไม่ทำให้วัตถุข้างในกล่องโคลงเคลงนะคะ ก็สามารถส่งไปรษณีย์ได้ ความหนาของกระดาษที่ฝากล่องตัวฝากล่องเนี่ยอยู่ที่ 285 แกรม ความหนา กระดาษค่อนข้างเหนียวแล้วก็แข็งแรง ด้านหลังเนี่ยจะโชว์ไดคัตนะคะ ก็คือไดคัตเก็บงานได้เรียบร้อย แล้วก็ไม่ต้องกล่องของที่ร้านก็จะมีให้พับตามรอย เราไม่ต้องติดกาวนะคะ พับแค่ตามรอยมันก็จะสามารถประกอบเป็นกล่องที่แข็งแรงได้ แล้วก็จะมีช่องไว้สำหรับผูกโบ แต่ตัวเนี้ยทางร้านทำเป็นกล่องสำเร็จรูปไปแล้วก็ผูกโบสวยงามแบบเรียบๆนะคะ ก็คือถ้าเกิดลูกค้าสามารถประดิษฐ์โบอะไรที่สวยงามมากกว่านี้ก็สามารถทำได้ ส่วนถาด กล่องก้นกล่องของขวัญ นี้ก็จะ มี เป็นสีน้ำตาลอย่างเดียวนะคะ ดูเนื้อมันจะเป็นเส้นๆ แล้วก็ค่อนข้างจะดูคลาสสิก สวยงาม สามารถแมทช์ได้กับทุกสี ของฝากล่อง ก็แล้วแต่ลูกค้าชอบตัวไหนก็ ตามสไตล์แต่ละคนตามแต่โอกาส ก็มี เป็นชิ้นเล็กๆที่ตัดเป็นรูปหัวใจเป็นทรงสีต่างๆ นี้สามารถเอาไป decorate กับกล่องของขวัญพวกนี้ได้นะคะ เอาเป็นการ์ดจะสามารถ เขียนเป็นข้อความติดตรงหัวใจก็ได้ หรือเอาไปประดับที่หน้ากล่องก็ได้สวยงาม อย่างเช่นผูกโบ แล้วก็อาจจะมีป้ายแท็กเล็กๆ ก็สามารถใช้ดิ้น สอดเข้าไปที่รูเล็กๆเนี่ยค่ะ แล้วก็ สามารถเขียนเป็นข้อความหรือลงชื่อก็ผูกกับกล่องได้ตัวนี้ ก็มีสีให้เลือกตามแต่ชอบ ก็จะ แมทกันแล้วแต่คนชอบ อันนี้มาดูตัว ของกล่องช็อกโกแลตบ้าง กล่องช็อกโกแลตนี้เราจะมีถาดหลุมให้ แล้วก็สามารถเลือกช็อกโกแลตชิ้นที่เป็นช็อกโกแลตสวยงามในหมวดช็อกโกแลตสวยงามใส่ได้ ในเมนูนั้นสามารถใส่ช่องถาดหลุมของเราได้หมด ยกเว้นทองแท่งนะคะ จะไม่สามารถใส่ได้ วิธีการใส่ก็ใส่ง่ายๆ อันนี้ก็คือช็อกโกแลตที่เราเตรียมไว้แล้ว ก็สามารถใส่ได้สมมติว่าลูกค้า เนี่ยค่ะ การใช้งานก็ง่ายๆแบบนี้ ก็ใส่เข้าไปเลย ความสูงก็จะสามารถเป็นกล่องช็อกโกแลตได้แล้ว แล้วก็เลือกฝาครอบที่สวยงาม ก็ปิดเป็นกล่องของขวัญ กล่องช็อกโกแลต กดลงไป แค่นี้ แล้วคราวนี้คุณสมบัติอีกอย่างของนอกจากความแข็งแรงของกระดาษที่บอกว่า 285 แกรมเนี่ย ตัวเนี้ยกระดาษเนี่ยช็อกโกแลตเนี่ยจะต้องแช่เย็นใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นไม่ต้องห่วงเรื่องว่า เอ๊ะ แช่เย็นแล้วกล่องกระดาษเนี่ยมันจะยุ่ยไหม หรือมันจะเป็นรอยไหม ตัวนี้ไม่เป็นนะคะ ตัวนี้ทนความชื้นก็สามารถใส่ ช่องตู้เย็นช่องปกตินะคะ ไม่ใช่ช่องฟรีซ ช็อกโกแลตก็จะอยู่ได้สวยงาม แล้วก็สามารถเก็บไม่ให้ช็อกโกแลตมีริ้วรอยได้ ค่ะ หรือ ในกรณีที่ไม่ชอบช็อกโกแลตที่เป็นสวยงามเนี่ย สามารถเลือกกล่องของขวัญมาใส่ช็อกโกแลตได้เช่นกัน แต่เป็นในหมวดของช็อกโกแลตบาร์ที่ทางร้านมีก็คือจะเป็นพวกเป็นช็อกโกแลตเป็นแท่ง ที่เตรียมไว้ก็จะมีเป็น dark bar กับ white bar ช็อกโกแลตโต ก็สามารถใส่ได้ ทั้งหมดประมาณ6แท่งเนี่ยนะคะ เพื่อความสวยงาม ก็อาจจะ ใส่ใยกันกระแทกลงไปด้วย เพื่อให้ช็อกโกแลตมัน fix ก็ยัดลงไป อาจจะยากนิดนึงเพื่อให้มันฟิตนะคะ ไม่ให้มัน โยกเยกได้ ก็เสร็จเรียบร้อย แล้วก็ปิดกล่อง ก็ได้เป็นรูปแบบกล่องของขวัญใส่ช็อกโกแลตได้ หรือเพื่อนๆไม่ต้องการช็อกโกแลตแต่เอาไปใส่อย่างอื่นได้ จะไปใส่เป็น มีของขวัญทำเองหรือทำคุกกี้เองหรืองานประดิษฐ์ชิ้นเล็กๆ หรือใส่เป็น น้ำหอมงี้ก็ได้ค่ะ ก็ถือว่าได้เป็นทั้งกล่องของขวัญและก็กล่องช็อกโกแลต